แกะกล่องรีวิวกันนะครับ Flexispot Desktop Monitor Mount นะครับ รุ่น เอฟ เจ็ด บี นะฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นใส่กล่องอย่างดีมานะครับ ตัวนี้ตามสเปคนะครับเขาจะรองรับจอขนาด สิบถึงยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ รองรับจอได้สูงสุดน้ำหนัก เก้า กิโลกรัมนะครับ สามารถปรับมุมเอียงหาเราเนี่ยได้ สิบห้า องศานะครับ แล้วก็สามารถหมุนจอได้ ตัวจอก็ซึ่งจะรองรับ VESA เจ็ดสิบห้า หรือ VESA หนึ่งร้อย นะฮะ ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ก่อนซื้อผมก็หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็รุ่นนี้จะมีคู่มือให้เราดาวน์โหลด มาดูสเปคแล้วก็ขนาดว่ามันเหมาะกับจอเราหรือเปล่า เหมาะกับโต๊ะสามารถยืดได้หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปแกะกล่องแล้วก็ดูการประกอบกันเลยนะครับผม แล้วก็จะมีน็อตให้นะครับ อยู่ในถุง A B C นะครับ ก็จะมีน็อตเล็ก น็อตเล็กสุดตัว A นะครับ น็อตกลางตัว B แล้วก็ตัวน็อตใหญ่เนี่ยสามอัน ตัว C นะครับ ตัวแหวนรองนะครับ มีให้ทั้งหมด แปด ใช่ไหมแปดอัน นะครับ ตัวแจหกเหลี่ยมมีให้ สอง อันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประแจนะครับ ประแจหกเหลี่ยมแบบอันใหญ่นะครับ นั่นจะเป็นประแจชนิดเรียกว่า เอ็ม หก ก็มีทั้งหมดชิ้นส่วนที่เป็นตัวเลขเนี่ยหนึ่งถึงสิบสามนะครับ ก็ใส่รวมแยกกันไว้ สี่ ถุงนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนที่เป็นน็อต แล้วก็แหวนรอง แล้วก็ประแจ นะครับ เป็น A ถึง F นะครับ โอเค ถุงแรกนะครับ หมายเลขหนึ่งถึงสี่ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับยึด grommet นะครับ ด้วยวิธี grommet ก็คือต้องเจาะโต๊ะ ซึ่งผมยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เอาไปก่อนนะครับ ส่วนหมายเลขห้าหกเนี่ยก็จะเป็น ตัวยึดกับตัว top โต๊ะนะครับ ตัวนี้เอาไว้ยึด top โต๊ะเพื่อที่ monitor arm จะได้อยู่เหนือจากตัว แท่นเหล็กตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยึดยึดไปแบบนี้นะครับ หมายเลขห้าหกนะฮะ ส่วนในถุงเนี่ยก็จะมีหมายเลขเจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ หมายเลขเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นตัว cable cover นะครับ อ่า ตัวนี้หมายเลขเจ็ด ตัว cable cover เอาไว้ติดประกบด้านหลังนะครับ ให้ตัวเคเบิลมันผ่าน หมายเลขแปดเป็น cable tie หมายเลขเก้าเป็นยางรองนะครับ เป็นยางรองอันนี้ต้องใช้นะครับสำหรับการติดตั้งแบบ clamp คือตัว monitor arm มันบีบอยู่ที่โต๊ะนะมันก็จะทับตัว top ไม้เราทำให้ไม้มันเป็นรอยได้นะครับเขาก็จะมียางรอง แล้วก็สติกเกอร์ สาม เอ็ม ให้ นะครับ เพราะเวลามันยึดเนี่ยมันจะแน่นมาก แล้วก็จะบีบกับ top โต๊ะ นะครับทำให้ไม้มันอาจจะมีรอยได้ก็เลยมียางให้เรารองนะครับ ส่วนหมายเลขสิบก็จะเป็นยางกลมนะครับ ใช้สำหรับตัวบีบที่เป็นตัวบีบโต๊ะนะครับ ตัวบีบ clamp เนี่ย ก็จะมียางให้อีกตัวหนึ่ง ชิ้น สิบเอ็ด นี้สำหรับการติดตั้งแบบ grommet นะครับ เป็นการรองถ้ากรณีที่เจาะโต๊ะนะฮะ ก็อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ โอเค เก็บไปก่อน นี่จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ Monitor Arm กับตัวท็อปโต๊ะกันนะครับ ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะประกอบ Monitor Arm เข้ากับตัว clamp นะครับ วิธีประกอบนะครับ ตัวเราก็ใช้น็อตหมายเลข สี่ นะครับ มีอยู่ สาม อันนะครับ เป็นน็อตใหญ่สุด แล้วก็ใช้ประแจตัว E ไขนะครับ ผมก็จะแกะออกมา ตัวน็อตสามารถก็จะยึดกับตัว plate ไว้แล้วนะครับ การยึดมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแบบนี้ แล้วเราก็ ขันข้างล่างด้วยมือนะครับ ตรงนี้เขาจะมีตัวปรับครับถ้าโต๊ะมันมีความหนา ตัวปรับเหล็กยึดเนี่ยลงไปอีกได้อีกล็อกหนึ่งนะครับ ถ้าโต๊ะมันหนาสัก นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ โต๊ะทั่วไปเนี่ยหนาประมาณสองเซนติเมตร ตัวล็อกให้เขาให้มาก็โอเคละ ตอนประกอบก็อย่าลืมใส่ตัวนี้เข้าไป ก็อย่าลืมรองยางนะครับ ตัวนี้คือยางที่รองแล้วนี้คือยางที่รอง ยางวงกลมยางตัวนี้ แล้วก็ตัวเนื้อไม้ท็อปโต๊ะมันอยู่ระหว่างกลางนะครับ เราใช้ตัวนี้บีบเข้าไป ตัวขั้นตอนต่อไปก็เอาจอมาต่อ ตัวจอก็จะใช้น็อตน็อตขนาด A ใช้แหวนรองตัว D นะครับ เดี๋ยวเขาบอกให้ยึดน็อตด้านบนจอสองอันก่อน แล้วก็แขวนลงมานะครับ โอเคสองตัวนี้ขันไปไม่ต้องสุดนะครับ ขันไปสองตัวบน นะครับ เพื่อให้มีพื้นที่นะครับ จากนั้นเราก็เอามาคล้องกับนะครับร่องสองอัน ของ Monitor Arm นะครับ สังเกตไหมว่าเราเลยไม่ไม่ต้องไขน็อตด้านล่างไว้นะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นรูรูตายนะครับ ไม่มีเดือยให้เรา เอาลงนะครับ เพราะอันนี้เขาออกแบบให้เราเวลาถอดเข้าออกเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ โอเค จากนั้นก็ทำการขันเพื่อล็อกจอนะครับ จากนั้นนะครับให้เราปรับความฝืดนะครับของ Monitor Arm นะครับ ตอนนี้ถ้ามันยังค่อนข้างฝืดโอเควิธีปรับนะครับเขาก็จะมีตัวบังอยู่นะครับ เราก็เอาประแจเข้าไปไข นะครับ ถ้าตรงนี้มันฝืดมากนะครับ อย่างตอนนี้นะครับโอ้โหค่อนข้างฝืดนะครับ เราก็ไปปรับ คลายมานิดนึงนะครับ ถ้าหมุนทวนเข็มคือคลายนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือจะขันให้แน่นขึ้นนะครับ ผมคลายนิดเดียวนะ โอเคมันก็จะแบบฟรีอย่างนี้ละโอเค ส่วนด้านด้านบนนะครับ ก็จะมีคือมุมนี้ มุมซ้ายขวานะครับ ถ้ามันยกแยกหลวมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนปรับนะครับ หมุนปรับให้แน่นขึ้นนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นน็อตสำหรับมุมก้มเงยของจอนะครับ แล้วก็ใช้ตัวประแจที่เป็นทรงกระบอกตัว เอ็ม หก เนี่ยนะครับ ไขมัน มุมนี้นะครับ ก็ควรจะปรับให้จอมันอยู่ในระนาบนะ โอเค ก็ลองหมุนแนวตั้งได้ไหม ให้หมุนแนวตั้งนะครับ โอเค ถ้าถ้าแบบนี้เราควรเอาขามาไว้ฝั่ง ด้านด้านขวามือของโต๊ะนิดนึงนะครับ เวลาเพราะจอมันมาทางซ้าย เพราะว่าถ้าเราดึงมาตรงๆ มันก็จะ ขยับเข้ามากลางโต๊ะเลยทำให้ตำแหน่งที่เราใช้งานมันใกล้กับจอ จอมากไป อ่าก็อันนี้ หลังการติดตั้งแบบนี้นะครับ ลองเอาลองคีย์บอร์ดกับ touchpad มาวางไว้ครับ การใช้งานเป็นลักษณะนี้นะครับ เวลาเราใช้งาน เราก็สามารถดึงมันเข้ามาได้ ครับ อ่าอ่านี่ผม ปรับตรงมุมไม่ให้มัน เงยนะ ก็เลย เพราะว่าปกติใช้งานเนี่ยจะใช้จอแนวระนาบเท่านั้น นะครับไม่ได้ใช้ก้มหรือว่าเงย ก็ใช้แค่ขึ้นแล้วก็ลงนะครับ แต่ Monitor Arm เวลาปรับขึ้นลงสังเกตว่าตัวระยะ ระยะเรากับจออ่ะ มันจะไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าจอมันอยู่สูงแบบนี้ เวลาเราปรับลงนะครับ มันจะใกล้กับ ตัวเรามากกว่าแบบนี้ นะครับ ก็บางทีเกิดเรา เราอาจจะนั่งเลยออกมาใช่ป่ะ ก็เราสามารถปรับตัวจอได้ไงว่า จอมันจะตามเรามาเงี้ยตามสรีระ นะครับ อีกอันหนึ่งข้อดีของ Monitor Arm คือ อ่าถ้าโต๊ะกับเก้าอี้เราอ่ะมัน มันไม่ ergonomic นะครับไม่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  ออกถูกออกแบบให้ ให้นั่งแบบ อ่าเพื่อสุขภาพนะครับ เราก็มาปรับความสูงของจอเนี่ยให้มันเหมาะสมกับตาเรา ตาเราแบบนี้นะครับ ตาเรามองนี้ เพราะฉะนั้น เวลาเรา ใช้งานคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยมันก็ตาเราคือควรจะมองไปตรงๆแบบนี้นะครับ เพราะบางทีถ้าจอมันอยู่ต่ำไป นะครับเราทำให้คอเราต้องกดลงนะครับ หรือถ้าสูงไปคอคอเราก็ต้องเงยอย่างนี้นะครับ การมี Monitor Arm เนี่ยมันก็ช่วย ปรับระดับความสูงที่ต้องการนะครับ รวมถึงถ้าต้องการใช้งานที่เป็นเอกสาร จอยาวๆก็หมุนไปลักษณะนี้ ก็ตัวรุ่น เอฟ เจ็ด ดี นะครับ รองรับน้ำหนักถึง เก้า กิโลกรัม ผมดูมันก็ถ้าจอเดียวเนี้ย อย่างจอนี้ค่อนข้างหนักนะครับ หกกิโลครึ่ง ก็เวลาหมุนก็ยังค่อนข้าง firm อยู่นะครับ แต่มัน ก็ไม่ได้ firm สักทีเดียวเนี่ย ถ้าเราสังเกตปรับก็จะมีการโยกนิดหนึ่ง แต่ก็จะนิ่งได้นะครับ แล้วก็ การดูว่า Monitor Arm มันดีหรือไม่ดีเวลาใช้ไปนานๆเนี่ย มันจะอยู่ในตำแหน่งที่เราล็อกไว้หรือเปล่านะครับ บางทีเรา fix ตำแหน่งนี้ไว้ ทิ้งไว้สักพักมันจะจะ กดต่ำลงมาเองนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยเราต้องมาปรับตัวความฝืดของตัวข้อต่อนะครับ ให้มันหนืดขึ้น โอเค ก็อันนี้นะครับ น่าจะจบแล้วสำหรับการรีวิว Monitor Arm ของ Flexispot นะครับ ราคาพันกว่าบาท โอเคครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง Men's Hobby Channel นะครับ